สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนาจะประกาศผลทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ เวลาประมาณสองทุ่มครึ่ง ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของรอบที่แล้ว รอบที่แล้วนะครับ ผลออกหกตัว หกศูนย์ศูนย์ ห้าสี่สาม นะครับ ห้าสี่สาม กับ ศูนย์ห้า แอดจะให้ระบบแบบสี่ตัวนะครับ แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ เจ็ด กับ สี่ นะครับ เข้าเด่นรูดวิ่ง สี่ นะครับ แต่ในตัวเด่นหลักสี่ไม่มี สี่สาม นะครับ รอบที่ผ่านมามาเฉพาะเด่นรูดวิ่งนะครับ ตามกันต่อนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าหกแปด นะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยลาวพัฒนา จุดสิบแปด ประตูนะครับ ก็จะมี สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หลักสามนะครับ ก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า นะครับ ต่อไปก็จะเป็น หลักสี่นะครับ แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ ผ่อนคลายอารมณ์ หลักสี่ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลักห้านะครับ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีไม่เข้านะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางหวยลาวพัฒนาชุดสิบแปดประตูก็จะมีสามหลักหลักๆนะครับก็จะมีหลักสามหลักสี่หลักห้านะครับ ต่อไปก็จะเป็นเด่นรูดวิ่งนะครับ เด่นรูดวิ่งคิดคำนวณจาก กำลังวันกับสถิติย้อนหลังนะครับ เด่นรูดวิ่งแอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ สี่นะครับ สี่กับหก สี่ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับ หกก็จะมีสามหก สี่หก ห้าหก เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพิจารณาเลือกนำไปใช้ ต่อไปก็จะเป็นชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวอาจจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับสี่ชุดเด่น ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน จุดสามตัวก็จะมี สามสี่หนึ่ง สามสี่หก หกห้าหก หกสี่แปดนะครับสี่ชุดเด่น ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกการลุ้นรางวัลขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ